เจ้าแม่แม่ด่ามันสิแหละ
อะไร มึงกัดแผลเจ้าของนะ ใช่ปะ แล้วแผลก็ฉีกใช่ปะ สุดท้ายก็ต้องพาไปหาหมอใหม่อีกรอบนึงใช่ปะ
นี่เห็นว่าออกมาได้อีดีมันกัดได้อีดีบ่
กัดได้ มึงนี่มันเกินไปอีหลีลำโพงหรือลำโพงมันหน่อยไปซ้ำนี่ยังหน่อยไปอยู่วะนี่ฮะ มันหน่อยไปปะนี่
แม่ก็ว่าสุดใหญ่แล้วดิ
ถ่ายดูยาย วายุวะ
มันได้ยินเสียง
เก็บเปิดคลิปเจ้าของในโทรศัพท์เมื่อกี้มันได้ยินเสียงแต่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 แล้วมันแลนมาไม่ได้ใช้ทำงานเลย ไม่ได้ใช้ทำงาน
เห็นบ่
ไม่ได้ใช้ทำงานนอนนอนนอนโอ้โอ้ไม่เล่นไม่เล่น
โอ้อย่าทำแรงอย่าทำแรงลูก
แผลแผลแผลพี่น้องแผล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  โอ้ยลูกควาย มันสิคิดว่าใส่มันเฮ็ดงานให้เดี๋ยวผู้นี้ ไม่ได้ใช้ทำงานลูกนอนนอนก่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 อนเดี๋ยวแผลฉีกเดี๋ยวแผลฉีกเดี๋ยวแผลฉีกคือเมื่อกี้ <laughs> อยากหัวเมื่อกี้ไอ เปิดคลิปเจ้าของนะพี่น้องคลิปที่เวลาเปิดคลิปเราจะร้องเพลงแต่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 มันได้ยินมาดิจัดมันนอนอยู่เอ้ยบอบอบอ
มันสิทำงาน บ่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 เอาเบาดูมันสิ
หุย เพลงนี้มันดีดมันละแลนไปเอ้ยมันเดี๋ยวแผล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 ลูกแผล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 ลูกแผล
มันดิ้น เออ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว เอาจะทำงานจะทำงาน
เอามันเป็นอย่างตรงนี้นะ มันเป็นอย่างตรงนี้นะ แผลได้เหนียวมันจะแผลฉีกมันจะแผลฉีกบึงหนามันดูใหญ่
อย่าเบาเด้อ
ไม่ได้ให้ทำงานเออมากัดส่งกูเห็นยัง
อย่าเบาอย่าเบา
ไม่ได้ให้ทำงานไม่ได้ให้ทำงานลูก โอ้มึงนี่มันเป็นการเป็นงานดีเนาะขนาดแผลพระท่านได้หายกันแต่ใส่เฮ็ดงานแล้วบ่ลูก
จริงใช่ปะ
หืม เดี๋ยวชอบทำการทำงานเดี๋ยวได้ยินเสียงเพลงเมื่อไหร่
ไปนอนไปนอนไปนอน
เดี๋ยวจะลุกขึ้นมาทำการทำงานทันทีเลยเนี่ย
ไปนอนลูกไป ไปนอน
หนามันหนามันนะ เตรียมหาเรื่องเจ้าละ
อย่านะอย่านะทำผิดอยู่นะวันนี้ทำผิดอยู่
เหนียวแค่ตั้งใจทำการทำงานเท่านั้นเองอะยาย
ทำผิดอยู่นะ ทำผิดอยู่ กัดไหมขาดทำผิดผิดผิดมากด้วย
ไปหาหมอปะ ไปหาหมอปะ แกไม่ได้กลับมานอนบ้านแล้วแหละข้าวเหนียวคืนนี้เพราะว่าแกจะต้องนอนในกรง
เอาไว้ในกรงแล้ว
แล้วก็ไปเย็บแผลใหม่แบบเย็บสดไม่มียาชาไม่มียาสลบมึงจะต้องเจ็บ เจ็บแบบแผลสดๆเดี๋ยวได้ไม่ต้องแกจะต้องโดนเย็บแผลแบบแผลสดๆ
กัดได้เสยเนาะ
โดนเย็บแผลแบบสดๆเจ็บแบบว่าหมอจะไม่ลมยาสลบให้แล้วหมอก็จะเอาเข็มร้อยแล้วก็เย็บสดๆแล้วคืนนี้ก็จะต้องนอนอยู่ในกรงพอนอนอยู่ในกรงเสร็จปุ๊บแกก็จับตัวไม่ได้แกจะเป็นแผลกดทับ ก็ตอนรักษาแผลกดทับต่อไป <laughs> มึงโดนแน่ขี้กระโปงมึงต้องทำหน้าโง่ใส่เลยนะใช่ปะ ตลกมากเลยเมื่อกี้นะเพราะว่าอันซีเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะแต่จะได้เจ้าของหลงมาร้องเพลงมันลุกขึ้นเอ้ยหลงมาเปิดวิดีโอเจ้าของนะเช็คคลิปนะพี่น้องลุกขึ้นแล้วนะเบิ่งเนาะว่าโอ้เฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดงานไม่ได้ใช้ทำงานลูก
เห็นอยู่แต่อยากทำงานเห็น
<laughs> เอาไปฉี่ไปฉี่ไปฉี่เอ้ยเหยียบตีนกูเหยียบตีนกูบักข้านี่เจ็บ ลงค่อยๆลงเออโอ้ยยางซดหน้าเออซดหน้าซดหลังเออซดหน้าซดหลังไป <laughs> ก็สิยางไปฮอดดาบ้านมันซดประมาณ8 รอบแล้ว มันยางไปหาผู้สาว
โอ้ผู้สาวข้าวเหนียวอาจจะจิ้มผู้สาวไม่ได้แล้วนะเพราะเหนียวเป็นหมันแล้ว
ด่าเพิ่งเป็นแผลเขาว่ามากบอกเหนียว เป็นดังมันไปดังเบื้องหน้าเขาน่ะ
เออขอเบียร์ให้เหมียวหน่อย
อะไร
ไปขอเมียให้เหนียวหน่อยเหนียวอย่าออกไปเล่นกับผู้สาว
มาขี่กระโปรงแบบเพิ่งก็เอิดเจ้า
ใจเรื่องมาคนเดียว